ต่อไปก็เรียนเชิญท่านนิเวศ พันธ์เจริญวรกุลครับ อภิปรายเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพนะครับกับผมนิเวศ พันธ์เจริญวรกุล สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ผมขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติภาษีส่วนเพิ่มหรือ Top Up Tax เนี่ยนะครับซึ่งในหลักการผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าจะเป็นการทำให้ประเทศเราเนี่ย ได้เก็บภาษีเพิ่มมากขึ้นมิฉะนั้น ภาษีก็จะตกไปอยู่ประเทศอื่นนะครับเพราะเท่าที่ พอมีประสบการณ์นะครับ Multinational Companies เนี่ยเขามีทางที่จะ ผ่องถ่ายภาษีออกไปจากประเทศไทยได้หลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ transfer pricing นะครับ ส่งสินค้าเข้ามาให้บริษัทลูกในราคาที่สูงนะครับซึ่งกำไรก็จะตกอยู่ที่บริษัทแม่นะครับหรือบางบริษัทเนี่ยก็จะไปตั้งบริษัทแม่ที่เราเรียกกันว่า tax haven country นะครับซึ่งก็จะเสียภาษีน้อยมากนะครับหรืออาจจะ ไม่มีภาษีเลยนะครับอันนี้ก็จะทำให้ภาษีจากบ้านเราเนี่ยมันลดน้อยถอยลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราออกพรกฉบับนี้เนี่ยก็จะทำให้ เสถียรภาพทางการเงินของเรานะครับดีขึ้นนะครับซึ่งเท่าที่ ทราบตอนปีนี้เนี่ยประเทศใน เขตบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์เวียดนามอินโดนีเซียหรือแม้กระทั่ง มาเลเซียก็จะ ใช้ มาตรการนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่ผมมีพอดีผมอ่านพรกฉบับนี้นะครับซึ่งเป็นพรกฉบับที่ยาวมากนะครับ89มาตรา ผมขณะผมเป็นนักกฎหมายผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าเราเอาถ้อยคำ มาจาก ต่างประเทศบางซะส่วนใหญ่นะครับในเรื่องการคำนวณภาษีในแต่ละชั้นเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมอยากจะฝากทางท่านรัฐมนตรีนะครับและทางกรมสรรพากร ว่าเราได้เตรียมความพร้อม ทางบุคลากรไว้มากน้อยแค่ไหนครับเพราะมันซับซ้อนจริงๆนะครับ ส่วนบางท่านห่วงเรื่อง BOI บริษัทที่ได้รับสิทธิ ประโยชน์ทาง BOI เนี่ยนะครับซึ่ง ในอนาคตจะทำให้แรงจูงใจหรือ incentive ของเราเนี่ยลดน้อยถอยลงแต่ผมเชื่อว่าเราน่าจะใช้ incentive ด้านอื่นนะครับนอกเหนือจากทางภาษีเนี่ย มาจูงใจให้นักลงทุน มาลงทุนในบ้านเรา มากกว่าที่ใช้ภาษีเป็นตัวตั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและทางกรมสรรพากรช่วยดูประเด็นนี้ครับขอบพระคุณครับ